อืม อืม อืมเข้ากันมาก มันจะอร่อยจริงไหมเหมือนที่แม่ตุ๊กว่าทุกคนวันนี้ตุ้ยได้เป็นแหนมตุ้มจิ๋วดอนเมืองดูเครื่องเคียงของเรามีอะไรบ้าง มีมะม่วงเปรี้ยวแล้วก็มีผักสลัดน้ำพริกกากหมูแม่แพริน มึงเทให้ดูกันเลยว่าได้เยอะขนาดไหน นี่ ว้าวแพ็กเกจของเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ อืมอร่อยไม่เปรี้ยวเลยทุกคน นี่จะมากินเหมือนแม่ตุ๊กเลย จะมาลองกินแหนมกับผักสลัดแล้วก็มะม่วงเปรี้ยวดู นี่ทุกคนแล้วก็นี่ ใส่มะม่วงเปรี้ยวลงไป มาสักหนึ่งคำว่าอันนี้ อืม อืมเข้ากันมากแหนมนี่ใส่ลงไป นั้นก็ใส่มะม่วงเปรี้ยวแล้วก็ใส่ด้วยน้ำพริกกากหมู อืม อร่อยมาก